สวยมากเลยวะ
งั้นสร้างงั้นเอา story
เกือบออกเกือบออกเกือบออก
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัล เยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องมุมเกมช็อป
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ก็เล่นอยู่ไม่เห็นเหรอ
นี่ครับ โอ้โห เกมที่ภาพโคตรสวยที่สุดเลยนะครับ GTA V
GTA คุกกี้
<laughs> เฮ้ย นั่นไง โอ้โห มึงติดดาวเต็มเลยวะ5 ดาวด้วย เป็นเกมที่ภาพโคตรสวยเลย ดูดิครับ อันนี้นะครับผมคอมงบ500,000
โอ้
งบ500,000นะครับผม เล่นเกมได้ลื่นขนาดนี้ก็บุญแล้วนะ
ลุกดิเฮ้ย
มือครับ ดูมือครับ ดูมือครับ
เซียนครับเขาเรียกว่าเซียน
เซียนจนแหลกอะ โอ้ไม่นะไปหมดแล้ว คอมงบ500,000นั่นนะครับ อันนั้นคือหน่วยอะไรนะ